เรามาถึงเกมที่ 128 ครับ การที่ทำให้โลกดีขึ้น ผมจะเริ่มต้นด้วยการบอกว่าเขาไม่รู้มาก่อนครับ ว่าการที่ริเริ่มที่จะรักษาคน ช่วยเหลือคนไม่ให้เจ็บป่วย มันจะนำมาสู่การแพทย์ เขาไม่รู้มาก่อนครับ ว่าการที่จะไปค้นว่า ทำยังไงนะ คนเราถึงจะหลุดพ้น จากการเวียนว่ายตายเกิด เกิดแก่เจ็บตายเนี่ย จะกลายมาเป็นศาสนา เขาไม่รู้มาก่อนครับว่าจิตใจที่อยากจะช่วยคนให้พ้นจากความทุกข์เนี่ยจะกลายมาเป็นศาสนาต่างๆ ไม่มีใครรู้ครับ เขาไม่รู้มาก่อนว่าการที่เขาเริ่มผลิตรถยนต์คันแรกเนี่ยคนจะใช้รถยนต์กันมากมายขนาดนี้ การเงินก็เช่นเดียวกันครับ แปลว่าการที่เราเริ่มต้นในเรื่องของการที่จะสร้างเครื่องมือของการพัฒนาคนที่ได้ผลแบบดีจริงๆพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้คนเนี่ยน่ารัก แล้วคนไปสร้างสรรค์สิ่งต่างๆที่งดงามน่ารักเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ครับ แต่ มันอยู่ที่หัวจิตหัวใจเราอะ เรารักโลกใบนี้ไหม เรารักพวกเรากันเองไหม เราจะไปมองเองว่าเราเรียนหนังสือเราทำงานเราใช้ชีวิตมากี่ปีแล้ว เราตายได้นะ เราจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับสังคมได้ยังไง เราจะไปดูเนื้อหาของเกม ตั้งแต่เกมที่ 123 ตั้งแต่เกมที่ 119 มาจนถึงเกมนี้ เราไปถึงเกมที่ 129 เนี่ย จะไปดูไหม มันเป็นเรื่องของเราครับ เขาไม่เชื่อหรอกครับ ถ้าเราไปบอกว่าเราเลิกทำสงครามกันนะ แล้วเรามาร่วมสร้างสรรค์ชีวิตแบบดีๆ เราเลิกสร้างผลิตอาวุธนิวเคลียร์ เราเลิกสร้างสงคราม AI กันนะ เราเลิกสร้างสงครามเศรษฐกิจกันนะ เราเลิกสร้างโดรนกันนะ ไม่มีใครเชื่อครับ แต่ เราขอกันได้ครับ เราจุดติดกระแสได้ครับ จุดติดกระแสด้วยการกดส่งต่อวิดีโอนี้นะครับ รวมถึงวิดีโอที่ 123 เนี่ยส่งต่อไป แล้วโลกของเราจะดีขึ้น ผมไม่ได้บอกว่าจะเริ่มต้นที่ไปขอให้คนทั้งโลกเนี่ย มาทำนะครับ เราแค่บอก เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ญาติของเราเนี่ยเห็นด้วย มันอยู่ที่ใจครับ เมื่อเรามีใจรัก พลังแห่งความรักเนี่ย มันทำให้คนเราแบบมีอะไรดีๆเกิดขึ้นได้หลายอย่าง ขอให้ พัฒนาพลังแห่งความรักนั้นเนี่ยให้มันเพิ่มพูน ก็แค่นั้นเอง จะพัฒนาพลังแห่งความรักได้ยังไง เราใส่ใจครับ เราใส่ใจสิ่งดีๆครับ มันเหมือนกับถ้าเราเห็นคนขับรถตัดหน้าเรา แล้วเรามองว่าโอเคญาติของเราอาจจะ เร่งรีบก็ได้ อาจจะมีธุระไป มันก็จะแตกต่างกับการที่เราเนี่ย รู้สึกหงุดหงิด แล้วเราไปด่าเขา มันคือการที่เรานึกถึงสิ่งดีๆ สิ่งดีๆก็จะใกล้ตัวเราเข้ามาเรื่อยๆ เพียงแค่เรา จงใจที่จะใส่ใจนึกถึงสิ่งดีๆเนี่ย ได้นานพอพี่ครับผมอยากจะบอกว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นจากอารมณ์ความรู้สึก ที่เราจะรู้สึกดีกับวิดีโอนี้ ที่เราจะรู้สึกดีกับการกดส่งต่อ แล้วคือท่านอาจจะว่าไอ้นี่มันพูดถึงเรื่องอะไรพี่ครับวิดีโอนี้ผมก็จะกดส่งต่อแต่มันคือเกมที่128แปลว่ามันมีเกมอื่นๆก่อนหน้านั้นซึ่งได้บอกไว้ชัดเจนแล้วนะครับมันมีเกม อื่นๆหลังจากนี้ซึ่งก็จะบอกเสริมวิดีโอนี้แต่วิดีโอนี้มันคือสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆสิ่งที่เรารักได้จริงๆที่เขาบอกว่ามันอยู่ในใจของพวกเราซึ่งใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฝึกได้สร้างได้ เราจะ ทิ้งเราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีเราจะไม่ไปนึกให้มากในสิ่งที่ไม่ดีแต่เราจะมาใส่ใจมาข้องเกี่ยวมานึกให้มากในสิ่งที่ดีสิ่งที่ใกล้ตัวเราแล้วตอนนี้เนี่ยโอกาสที่จะทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้นในโลกเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้ว อยู่ในมือเราแค่บอกต่อกดส่งต่อร่วมจุดติดกระแสดีๆประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
เสร็จหมดแล้ว